แบบที่หนึ่งนะคะ เราจะปั้นตัวหนอนนะคะ ดินน้ำมันทั้งหมดเราจะใช้สีสีนะคะ สีเขียว สีแดง สีขาว แล้วก็สีดำค่ะ ก่อนอื่นเลยเราก็จะเริ่มปั้นที่ตัวหัวก่อนนะคะ ส่วนหัว แล้วก็ส่วนที่มันเป็นตัว ส่วนที่เป็นตัวนี้เราจะปั้นสามแล้วก็ส่วนที่เป็นหาง เราก็จะปั้นเล็กลงนะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะปั้น ตาสีขาว แล้วก็ลายสีแดง ก็ปั้นให้พยายามให้มันเท่ากันนะคะ จากนั้นก็จะเป็นส่วนของสีดำ ส่วนของตาดำ แล้วก็ เป็นส่วนของ จุด จุดเราก็จะให้มันเล็กกว่า ลายนะคะนิดนึง อ่ะพอได้อย่างนี้แล้วนะคะเราก็จะเริ่ม ทำการ ประกอบ นะส่วน ตาหู อ่า แล้วก็ ปากนะคะปากด้วย ส่วนปากเราก็จะทำการโค้งนะคะ แล้วก็จะติดตรงปากก่อนเลยนะคะ จากนั้น ก็จะ ทำดวงตา ก็จะประกอบดวงตานะคะ ประกอบดวงตา นั้นก็จะเริ่มทำที่ตัวลายนะคะ กดลงไปนะคะกดลงไปกดให้แบนแล้วก็ กดสีดำทับ สีแดงนะคะเสร็จแล้วแล้วก็ จะมาติดไว้บน ข้างด้านบน ของตัวหนอน นะแล้วก็กดลงไปให้แน่นนิดนึง เราก็จะได้ลายแบบนี้นะคะเราก็จะมาประกอบประกอบกันเป็นตัวหนอน แล้วแต่ว่าอยากจะให้หนอนหันไปด้านไหนก็ ทำ ค่ะ ก็ เสร็จแล้วนะคะตัวหนอนของเรา